สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 เดือน 7 ก็เข้าเดือน 7 แล้วเนาะ แล้วก็ วันที่ 1 ของเดือนใหม่ อากาศของวันที่ 1 ก็คือฝนตกหนักนะครับ ตอนช่วง 13:18 นถึง 14:18 นนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักมากตอน 21:05 นถึง 23:05 นนะฮะ ก็เป็นเวลา 1 ชั่วโมงสำหรับฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักมากนะครับ 2 ชั่วโมงนั่นเอง เราไปดูโปเกมอนที่ออกมาเลยดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ฝนตกหนักจะมีเคโรมัสึนะครับหรือคาแม็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้ติดไว้ก่อน <laughs> ลืมอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ฝนตกหนักมากก็จะมีลูเกียนะครับฟ้าฝนแรงอย่างนี้นะฮะก็จะมีลูเกีย แล้วก็ฟ้าคะนองมีฟ้าผ่าเล็กน้อยก็จะมีแซปด็อกหรือทันเดอร์นั่นเองนะครับให้จับแล้วก็วันที่1นะครับจะมี Tapu Lele มาให้เปิดด้วยนะครับเรามาพูดถึง Tapu Lele ดีกว่านะครับว่าสมควรจะเอาไหมจะทำดีหรือเปล่านะครับ ก็คือตัวนี้นะกระสือบินได้นะฮะ Tapu Lele นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นพลังจิต fairy ที่โหดมากๆนะครับ ถ้าคู่กับเดออกซี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นโซกะเลโอนะฮะหรือลูเนล่าก็ได้โหดมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะถามว่าโหดยังไง เรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็น skill นี้ โปเกมอนฝ่ายเรานะฮะมีโอกาส 20% เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งใน 3 รอบ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสตี 2 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีโปเกมอนธาตุพลังจิต ฝ่ายเรา 100% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ ทั้ง 2 อย่างไม่ว่าจะเป็น Spec Defense นะครับ แล้วก็ Defense ธรรมดา 3 รอบนะครับ มีผล 3 รอบ cooldown 3 รอบเหมือนกัน ก็ถ้าหมดแล้วก็ต่อได้เลยยาวๆนะครับ ถ้าไม่ติด skill ulti ซะก่อนนะ ส่วน skill ulti นะครับก็จะเป็นธาตุภูตก็จะลดพลังเป้าหมายลงนะครับ อย่าง Spec Attack แล้วก็ Attack 30% มีผล 3 รอบ แบบเดียวซึ่งแรงมากๆนะ 135 เลย แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ พลังจิตเหมือนกันโจมตีแบบเดียวนะ ไม่มีเอฟเฟกต์ของ skill ถือว่าดูดี <laughs> ก็มันแรงนี่แหละ ก็ skill ที่ 4 นะครับ ขึ้นอยู่กับ HP ของตนสร้างความเสียหายภูตนะครับ เป็น Spec cooldown 2 รอบ อันนี้คือแรงมากๆนะ ยิ่งเลือดเราเยอะ damage ก็จะยิ่งเยอะตามนะครับ แล้วก็ skill ตั้งรับนะครับ เพิ่ม Spec Attack 5% ของตนนะครับ ถือว่าดูดี คุณสมบัติที่แนะนำเลยนะฮะ ก็จะเป็น Speed Up นะครับ ตัวลิงก์ก็ประมาณนี้ แนะนำให้เป็นโซกะเลโอดีกว่าเนาะ โอเค ถือว่าดูดีนะครับสำหรับ Tapu Lele คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร Tapu Lele แบบคร่าวๆ แล้วก็พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า see you again นะครับ